ตอนนี้หลังจากที่โดนยิงไปแล้ว4ลูกครับ เมืองบัวก็จะพยายามตีไข่แตกให้ได้นะครับ แต่ก็ยัง ลุงอดุลภักดีพันดอนนะครับป.4 ไปป.5 ส่วนเมืองบัวก็จะมี เมสซี่เจนะครับเป็น ผู้หญิงนะครับเล่นดีนะครับแต่ว่าตัวเล็กนะครับ เขาร่วมเล่นด้วย อีกประมาณ2 นาทีสุดท้ายก็จะเปลี่ยนน้องสองลงไปเล่นนะครับ ก็มีนักกีฬาตั้งแต่ชั้นป.3 ขึ้นมานะครับ พอสันบกครบเด็กกว่า11 คน <laughs> ตอนนี้นักกีฬาเริ่มร่อยหรอตัวเล็ก แล้วก็ บางส่วนก็มีนะครับแต่ว่าเป็นกระเทย <laughs> ทีนี้เราเตรียมตัวเนื่องจากว่า เราจะเป็นเจ้าภาพกีฬาอำเภอนะ ถ้ากีฬาอำเภอไม่มี ตัวแทน ตอนนี้หนองผึ้งบุกหนักแล้วเพื่อว่าหวังจะ เอาพานุวัฒน์ หนองผึ้งเอาพานุวัฒน์เบอร์7ลงไปแทน ลุงอรุณภักดีพันดอน ผู้รักษาประตูนี่ก็ โอ้ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา เห็นไหมครับผู้หญิงก็ไม่ธรรมดานะครับทุกวันนี้ จริงๆถ้ารูปร่างใหญ่โตมากกว่านี้ก็แต่ก็ไม่แน่ถ้าตัวเล็กเขาก็จะมีความคล่องตัวนะครับ ตัวเขาหนาเขาจะมีความ จุดศูนย์ถ่วงอยู่ต่ำ หนาล้มยากวิ่งเร็วนะครับ พานุวัฒน์ส่งมาให้นัทชัดทันไหม นัทชัดนี่ หมายเลข10ไอ้กาฟิวจะได้เงินพันไหมกลัวแล้ว อันนี้ตระกูลนักบอลนะครับตระกูลนักบอลน้องยิมนะหมายเลข13เก่งไม่เก่งเมืองบัว ศูนย์กีฬาเมืองบัวได้ยืมตัวไปเล่นนะครับปีที่แล้วนี่ หมายเลข13น้องยิมนะครับ อติกุล กระต่ายจัน ดูอียูมาไว้ยูอ่ะ ยู มันไปดำหน้าเนาะอียูนี่ น้องมันก็ อาแดงมาอยู่คืออยู่ บอกว่าถ้าใครไม่เอาผู้ปกครองมาวันนี้ นะแมตช์หน้า ไม่ได้ลงนะครับ ต้องรายงานด้วยเพราะว่าขณะเตะบ้านตัวเองยังไม่ดูแล้วจะไปดูบ้านไหนนะครับนัดชัด ยิงไม่ยิงไอ้ที่คุณ อีกครั้งนัดชัดเนี่ยถ้าไปด้านขาขวาเนี่ยทำกับ ขามีนะครับ แข่งขันรายการร้อยแก่นสารสินนะครับได้อันดับที่2ร้อยก็คือร้อยเอ็ด แก่นก็คือขอนแก่นสารก็คือสารคามแล้วกาฬสินธุ์นะครับแข่งได้ลำดับที่2ได้รองชนะเลิศนะครับ เงินรางวัล 30,000 บาทนะครับ แต่เราไป5คนเราได้ส่วนแบ่งมา 6,000 ปันพูด แข่ง แบบเย่าเยือนเหมือนกันนะครับไปแข่ง อาทิคุณโอ้ ความคิดดีเลยใครก็บอก ไม่มีล้ำหน้านะครับเพราะว่าฟุตบอล7คนนะครับ ฟุตบอล7คน ตอนนี้ ทีมบ้านนอกนะครับทีมจากกันทลม เพื่อนเจ็บนะครับเพื่อนเจ็บไปออกก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับเล่นได้ครับเล่นได้แล้ว นัดชัด ยิงอีกครั้งหนึ่ง เข้าข้าง หลุดคัดออกนะครับทัด10คน ซ้อมอยู่3 4หมายเลข10นี่มัธยมนะครับครูไม่บอกว่าให้ยิง <laughs> ตามสูตรนะครับตามที่โค้ชฝึกซ้อมมานะครับ ก็ ขอบคุณนะครับแต่เบ็ดไม่ขายนะครับเบ็ดเตล็ดนี่คือของทั่วไปนะครับเบ็ดเตล็ดไม่มี <laughs> เบ็ดเตล็ดนี่คือขายขนมขายน้ำชากาแฟ พอมันเบ็ดบ่มีเลยครับเบ็ดแท้ๆไอโฟนโอ้ย ลูกทัดนะครับป.5 นะครับฝึกไว้ พื้นฐานดีนะครับภูผาเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มักบ้าเลยเรียนได้บ่วู้ กรวิทย์ อะตอมนะครับอะตอมเพิ่งเปลี่ยนใหม่ป.5 นะครับอะตอม อันนี้ก็เล่นดีนะครับแต่ว่า ขาดซ้อมบ่อยไปหน่อยนะครับ โรงเรียนกีฬาพม่าประกาศ อ้ายไปทางไหนผู้ประอาม เรียนใหม่ยินน้ำดงพุ่น ตอนนี้ก็เปลี่ยนเอาผู้เล่นที่ ตัวสำรองไปแทนบ้างนะครับเพื่อเป็นการสัมผัส สนามนะครับอาติคุณกระต่ายยันป.4 นะครับ ก็จะมีนัชชัดที่อยู่ป.6 มาช่วย ประคองรุ่นน้องนะครับเพื่อเป็นการ สร้างความสมดุลในทีมนะครับ อาติคุณยิงให้ใจอาติคุณยิงโอ้ย เสียงไผ่นั่นเสียงอยู่วะ เมียนละ เป็นการสัมผัสฟุตบอลเป็นการสกัดเกมนะครับเด็กจะได้ มีแมตช์นะครับ น้องใหม่น้องปีใหม่นะครับเป็นผู้ชายครับ พี่กายว่า ขอตัดผมจักหน่อยเนี่ยขอเมีย พอไปก็มาก ได้การเลย เนื่องจากว่าชุมชนหนองผึ้งเรามีคุณครูที่ <laughs> มีต้นแบบ มีไอดอลคือครูบิว คุณครูบิวก็เล่นฟุตบอลในระดับ บีแมนลีกนะครับลีกผู้หญิง กรวิทย์ นะครับ 1,000 บาท ท่านผู้ช่วย เซฟนะครับภูผาเซฟ ผู้ช่วยสังประธานสภาหมายเลขอะไรเนี่ยครับโอ้น้องสอง ลงไปแล้วนะครับหมายเลขสอง สองนี่ทั้งหมายเลขและชื่อนะครับ น้องสอง น้อยครับโดยมีพี่สาวคือน้องหนึ่งนะครับ น้องสองอยู่ป.3 ครับแต่ว่าอยู่ป.3 เมสซี่ โอ้ตีไข่แตกจนได้นะครับ
เป็นนักกีฬาผู้หญิงนะครับ
ไปก็เกิดการสูสีนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการ พัฒนานะครับพัฒนา นักกีฬานะครับโอ้ น้องสอนไอ้สอน เพื่อนคนธรรมดาสอนใจอะไรได้สอนอ่ะ ดูบอกแจกเนาะ ลองเบิ่งอ่ะลูกคู่แจก แจกชีลาวุฒิวงจำปาเนี่ยครับแมน ไอ้น้องหนึ่งเนี่ยคือเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วเลื่อนไปสอง เนี่ย ครับ ขอบคุณท่าน กำนันไพบูลย์มีไผ่ไปอย่างสูงนะครับที่ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับ รบกวนส่งตรงนี้เลยนะครับก็เดินทางปลอดภัยนะครับ โอกาสหน้าก็คงได้ มีโอกาสได้มาร่วมชมการแข่งขันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านมีธุระมีภารกิจ ตอนนี้เปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงไปนะครับเป็นไป เพื่อทำให้สัมผัสฟุตบอลนะครับ น้องปีใหม่ให้อธิคุณอธิคุณอธิคุณมาไงอธิคุณฉันมันคู่อย่างเดียวนี่ ไอโฟนมาให้ เต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งไหมสอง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  มาให้อธิคุณอธิคุณว่าไงอธิคุณ โอ้ เก่งมากครับนี่นักกีฬารุ่นใหม่นะครับนี่คือตัว เป็นตัวตายตัวแทนในรุ่นต่อไปนะครับในปีหน้า อธิคุณว่าไงอธิคุณโอ้ สองสอง เต็งหนึ่งลงมาช่วย ทุ่มไปน้องไม่น้องพูดน้อยๆเอ็ดก็นั่น อดีคุณครูว่าเก็บบอลไม่เก็บ หนองพึ่งยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมให้เมืองบัวได้ เพิ่มสกอร์ อธิคุณกระตายันไปแยกยังไงอธิคุณอธิคุณว่าไง ปีใหม่ เปล่านะครับ น้องภูผานะครับอันนี้เล่นดีนะครับแต่ว่าตัวเล็ก หลานพญายคำพันธ์ศรีจันทวงศ์ โค้ชก็จะได้สับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้ลงไปเล่น สัมผัสบอลเพื่อในโอกาสต่อไปนะครับอาจจะได้เป็นตัวจริง ถ้าไม่มีโอกาสนะครับก็เนี่ยอาทิคุณนะครับป.4 นะครับเนี่ยป.4 ลูกอี ยูวรี่กระต่ายจันทร์ น้องบักโยแต่ว่าดีก็บักโยอยู่ บักโยดีแต่ขี่รถแห้ง ครั้งแต่แมตช์ที่แล้ว บักโย่ยิ่งอยู่3 ลูกยะว่า หมดเวลาการแข่งขันนะครับผลปรากฏว่าหนองผึ้งชนะ ศูนย์กีฬาเมืองบัว 4-1ขอขอบพระคุณนะครับขอเสียงปรบมือให้ทีมสองทีมด้วยครับ บอล จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เราก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะครับ คนที่ไม่ได้สัมผัสฟุตบอลนะครับก็ แมตช์ต่อไปก็จะได้สับเปลี่ยนกันลงเรื่อยๆนะครับ